ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะครับก็จะเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยทางกัมพูชาเขาก็จะตอบโต้เราอย่างข่าวล่าสุดก็คือเขาจะตอบโต้เราว่าเราเนี่ยใช้ระเบิดคลัสเตอร์เป็นระเบิดแบบกระจายเพื่อทำให้ชาวกัมพูชาเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งบาดเจ็บเสียชีวิตอะไรก็ว่ากันไป เราเอาเรื่องนี้ครับไปนะวิเคราะห์ดูนะครับก็ไปเห็นทางเพจดังนะครับเพจการทูตและการทหาร Military and Diplomacy ก็วิเคราะห์เอาไว้ครับว่าก็สาเหตุเนี่ยเพราะเขาก็อยากจะเอาข้อมูลแบบเนี้ยเอามาโต้เราบ้าง
ค่ะ
พอเราบอกเขาว่าวางทุ่นระเบิดวางทุ่นระเบิด
อ่า
เขาบอก อ่ะคุณก็ใช้ระเบิดคลัสเตอร์เหมือนกัน
อ้าว
เหมือนต้องการจะโต้ว่า
ค่ะ
ไทยแลนด์ก็ไม่ได้น้อยหน้าอะไรไปกว่ากันหรอก
อืมไทยก็ทำอืม
ถูกต้องแต่ว่ามันจะมีประเด็นที่มันต่างกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ร่วมภาคีอยู่ในเรื่องของระเบิดคลัสเตอร์
อืม
มาฟังการอธิบายกันนะครับเพจการทูตและการทหารครับได้อธิบายสถานการณ์ ชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะประเด็นที่ สำนักงานปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติกัมพูชาหรือ ซี แม็ก เนี่ยออกมากล่าวหาไทยว่าใช้ระเบิดลูกปลายหรือว่า Cluster Bombs แบบ เอ็ม สี่สิบหก ยิงจากกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรในช่วงระหว่างการปะทะ ห้า วันตั้งแต่กรกฎาคมนู่น เอาแต่เพิ่งประนาม
ค่ะ
ผ่านมาจะสี่เดือนแล้ว <laughs> เพิ่งจะมาเปิดเผยเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเราไปอ่านแถลงการเต็มๆของกัมพูชา ทางเพจนี้เขาบอกว่ากัมพูชาเขากล่าวหาเราสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องการใช้ระเบิดลูกปลาย เรื่องนี้พูดกันตามตรง ต่อให้ทหารไทยใช้จริงๆ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ เพราะทั้งไทยและกัมพูชาไม่ได้เป็นภาคีอนุสัญญาว่าด้วยระเบิดลูกปลาย หรือว่า Convention on Cluster Munition หรือว่า ซี ซี เอ็ม ดังนั้น ก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรฮะ ที่จะให้ทหารไทย ไม่สามารถใช้ระเบิดลูกปลายในการปะทะได้ ตรงกันข้ามฮะ ก่อนหน้านี้เราประณามเขาว่ากัมพูชาใช้ทุ่นระเบิด เป็นทุ่นระเบิดลอบวางใหม่ละเมิดภาคีอนุสัญญาออตตาวา
ค่ะ
อันนี้มันต่างกัน
อืม
เพราะกัมพูชาเขาเป็นสมาชิกในอนุสัญญาออตตาวาด้วย ดังนั้นเนี่ยที่เรากล่าวหากัมพูชาว่าวางทุ่นระเบิดอันนี้เขาโดนเต็มๆ
ค่ะ
เพราะคุณเป็นหนึ่งในภาคี แต่ไอ้ระเบิดลูกปลายเราไม่ได้เป็นภาคี
ค่ะ
มันก็ใช้ได้นะครับไม่สามารถเทียบกันได้เลย ทีนี้ฮะ ทางเพจเขายังบอกอีกว่ากัมพูชาเขาก็คงมองแล้วแหละว่าเออคงจะไปกล่าวหาไทยใช้ระเบิดลูกปลายไอ้ cluster bomb เนี่ย มันก็คงไม่มีน้ำหนักไปกล่าวหาเขาเฉยๆ เพราะว่าไทยไม่ได้เป็นภาคี ซี ซี เอ็ม อย่างที่บอก กัมพูชาที่เขาประณามเขาก็เลยพ่วงอีกประเด็นหนึ่งมา บอกว่าก็ไอ้ระเบิดลูกปลายเนี่ยแหละ ที่คุณใช้ตั้งแต่ปลายกรกฎาเนี่ย มันทำให้เด็กสิบขวบ เหยียบแล้วตาย
โอ้โห
และพ่อของเด็กก็เจ็บสาหัสจากเหตุการณ์เดียวกันด้วย
อืม
พูดง่ายๆก็คือ ระเบิดลูกปลายอาจจะน้ำหนักไม่เยอะเขาก็เลยเพิ่มสตอรี่ความสูญเสียของพลเรือนเข้าไปด้วยมากล่าวหาไทยเพิ่ม กะจะให้คนที่ฟังข่าวเนี่ยมีอารมณ์ร่วม
ค่ะ
โอ้โหเด็กน้อยตายไปกับเหตุการณ์นี้
อ่า ค่ะ
ทางเพจก็บอกว่าส่วนตัวคิดว่าประเด็นเรื่องความสูญเสียพลเรือน น่าจะเป็นประเด็นหลักแหละที่กัมพูชาเขาพยายามจะชูขึ้นมา มากกว่าไอ้เรื่องการใช้ระเบิดลูกปลาย ส่วนสาเหตุที่พยายามจะชูเรื่องนี้มาเนี่ย แน่นอนจะกลบไหมหรือว่าต้องการจะมาตอบโต้เรื่องของการที่เราเนี่ยไปประนามกัมพูชาเรื่องการใช้ทุ่นระเบิด เราประนามเขาเรื่องทุ่นระเบิด
ค่ะ
เขาก็พยายามจะประนามเรากับไทยแลนด์ก็ใช้ระเบิดลูกปลายเหมือนกัน
อืม
ก็บอกว่าน่าจะเป็นเหมือนแท็กติก ในการตอบโต้ทางข่าวสาร